ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณชอบผู้ชายแบบไหนคะ
นะคะ
คุณชอบผู้ชายแบบไหนคะ
เป็นใหญ่ยาวๆค่ะ
นะ
พี่น้อยไม่ชอบค่ะ
เสือใหญ่ยาวๆเหรอคะ โอเค ขอถามความคิดเห็นคนนี้หน่อย
ยายกองก็ไปเล่นบ่ไพ่นะ
ตามมาดู
คุณล่ะคะ
เทียบมาดู
คุณชอบผู้ชายแบบไหนคะ
ฮัลโหล
หุ่นแมนสยโลบค่ะ
ใช้ยุโรปเลยเหรอ
ถามแล้วเบิ่งดู
ค่ะ
ไหวเหรอ
ยายกองอยู่เฮือนอยู่บ่
ไหวค่ะ มีหนวดเยอะๆ
หวานแล้ว
มีเขาเยอะๆค่ะ
อือหือ
แมนค่ะ
คนนี้ล่ะคะ คนนี้รู้สึกจะสวยกว่าเพื่อน
บัวชอบแบบไหนคะ
ค่ะ
ชอบผู้ชายแบบไหนคะ
หุ่นใหญ่ๆค่ะ
หุ่นใหญ่ๆใหญ่แต่หุ่นเหรอคะ
จ้าสูงๆขาวๆค่ะ ค่ะอันนั้นก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ
ใหญ่หมดค่ะ
อุ้ยสัมภาษณ์คุยดู
ใหญ่แต่หุ่นก็ไม่เอานะคะ
คุณล่ะคะ
โอ้ย
ตกเกตค่ะ
<laughs> ชอบผู้ชายตกเกรดเหรอคะ
ใช่ เพราะว่าดีๆเข้าไปหมดแล้ว
เหลือแต่ผีให้ฉัน
ที่ที่หลังก็คือผีเจอผีอะค่ะ
ผีมีจริง